ก่อนหน้านี้บอกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรามุ่งเน้นไปที่ปมจริยธรรมแต่โชคดีที่น้ำท่วม
ครับ มีทางให้ถอยใช่ไหม
ก็ มีทางให้ถอยก็ต้องถอยไปช่วยน้ำท่วมก่อนที่จะมุ่งเน้นประโยชน์ของนักการเมืองกันเองพี่แม็กแต่เบื้องลึกเบื้องหลังของการถอยครั้งนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันมีเกม play safe เกมต่อรองเกมอำนาจซ่อนกลไว้อยู่
ครับ เขาบอกกันว่ากรณีที่สสเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เห็นตรงกันว่าควรจะถอย ก็เพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้ริเริ่มแล้วหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สอง
เฮ้ยแต่ก่อนถอยนี่ลิสต์ประเด็นจะชงแล้วนะ
มีหมด
จะชงแล้วนะหกปมมีแก้อะไรบ้างปมจริยธรรมคุณสมบัติรัฐมนตรี
ครับ อืม
แก้หลายๆเรื่อง
ครับ
เพื่อที่จะตัด กรณีจริยธรรมออกเพื่อที่จะ
อืม
เขาเรียกอะไรถอนสลักระเบิดออกจากรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าเรื่องนี้พี่ซันคือประชาชนก็จะมองว่านักการเมืองทำเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองเองใช่ไหมครับก็คือคนก็จับตากันว่าการเสนอแก้แบบนี้เป็นการลดมาตรฐานจริยธรรมที่บังคับใช้อยู่หรือเปล่า
ครับ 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 แต่การแก้แบบนี้เขาก็มองว่ามันจะไปเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งแต่เดี๋ยวพอก่อนเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องเคลียร์กันก่อน
อ่า
เขาพรรคเพื่อไทยพยายามบอกว่าคนที่ริเริ่มในการแก้เนี่ย
อ่า
เป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนสีไหนแต่เขาบอกกันว่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอีกแล้วเหรอ
<laughs> อะไรก็สีน้ำเงิน
อ้าว ถ้าพูดถึงสีน้ำเงิน
ครับ
ก็ไม่รู้จะไปโยงถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลได้มากน้อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไรนะแต่ที่ผ่านมาคุณอนุทินก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้กลับลำเพียงแต่ว่ามีสถานการณ์น้ำท่วมมันจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนก็ต้องไปแก้ตรงนี้ก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อไทยประกาศถอยแล้วจะพับแผนเรื่องนี้ไม่ทำอีกแล้วนะ
ครับ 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 ครับ
เมื่อถึงเวลาปะเหมาะอาจจะหยิบขึ้นมาอีกก็ได้
ไม่ได้ถอยสุดซอยนะเขาบอกว่าแค่ครึ่งซอยถ้าครึ่งซอยเนี่ยมันสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้อีกหรือว่าถอยหลังไปได้อีก
อ่า อ่า อ่า
ก็แล้วแต่ว่าพรรคเพื่อไทยจะ
อ่า
มองเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเร่งด่วนตอนไหนหรือเสร็จน้ำท่วมจะขับเคลื่อนเลยหรือไม่
อืม อืม น่าสนใจเพราะว่าที่ผ่านมานอกจากคุณอนุทินจะบอกว่าตัวเองไม่เคยกลับลำนะแล้วก่อนหน้านั้นก็เคยบอกว่า
ครับ
เรื่องนี้ อยากให้มีความชัดเจน
ครับ
ว่าการจะตีความมาตรฐานทางจริยธรรมของนักการเมือง อะไรที่มันเข้าข่ายบ้างเอาให้ชัด
ครับ
ไม่ใช่เปิดปลายเปิดแบบนี้
ครับ
มันก็ใช่ไหมฮะมันก็ตีความไปได้กว้างขวางนักการเมืองก็กลัวพี่ซันคือจะแตะมันก็ร้อนเรื่องนี้มันก็ร้อนจะปล่อยไว้มันก็หนาวก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนเมื่อไหร่
เขาเลยบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันยากเสียเหลือเกินทั้งแก้ไขรายมาตราแล้วก็แก้ไขทั้งฉบับก็ยังมีปัญหาอยู่แต่ว่า
ครับ อืม ใช่
เบื้องต้นเนี่ยมุ่งเน้นกันที่รายมาตราก่อนทีนี้เนี่ยพี่แม็ก พอ พรรคเพื่อไทยพรรคร่วมรัฐบาลตั้งลำแบบนี้เนี่ยมันมีคนได้ประโยชน์นะมันมีคนจ้องที่จะฉกฉวยเกมในการ ล้มแพทองธาร
เพราะรู้ว่ามันเป็นเงื่อนไขสำคัญใช่ไหมครับพี่ซันที่จะเรียกเสียงต่อต้านหรือว่าแรงต่อต้านจากสังคมเพราะว่าอย่างที่บอก
ครับ
การที่จะ แก้เรื่องนี้โดยนักการเมืองถูกมองอยู่แล้วว่าได้ประโยชน์เต็มๆมาตรฐานการถูกตรวจสอบอาจจะลดลงหรือเปล่าถ้าให้นักการเมืองทำกันเองใช่ไหมครับตรงนี้แหละเป็นเงื่อนไข
ครับ
มันเป็นข้อมูลชุดหนึ่งเหมือนกันพี่ซันที่เราก็ได้ยินกันมาใช่ไหมครับว่า บางคนอยากให้ไปสุดซอย
ไปสุดซอย
เรื่องนี้
ไปสุดซอยแล้วเชือดทิ้งท้ายซอย
ในซอยน้ำโหดพี่ซัน
อ่า
บางทีเป็นซอยตันด้วยทะลุไปไหนไม่ได้แถมน้ำยังขังอีก
อ่า อ่า
เดินลุยไปเนี่ยฮ่องกงฟุตถามหาด้วยนะ
<laughs> เดินลุยไปเนี่ยมันเจอทั้งน้ำเจอทั้งไฟอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคต่อ การดำรงอยู่ของรัฐบาลแพทองธารได้ทีนี้เนี่ยไอ้ซอยนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นซอยที่จะเข้าทางบ้านป่าหรือเปล่านะ
ไม่รู้แต่ว่าเขาว่ากันว่าอาจจะมีคนดักทุบอยู่นะ
<laughs> ครับ
อาจจะดักทุบอยู่มุมตึกไหนมุมตึกหนึ่ง
อ่า
ขนาดพรรคประชาชนเองที่ผลักดันเรื่องนี้เหมือนกันก็ยังต้องถอยใช่ไหมพี่ซัน
ครับ อ่า
เพราะรู้ว่ามันเป็นเงื่อนไข
ครับ
สำคัญแล้วก็กระแสต่อต้านมันเยอะ
ครับ
มันก็เลยยากนะ
ครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ รัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเรา ตั้งตัวให้ได้นะพี่แม็กไม่ไปทำผิดเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ฝั่งฝ่ายค้านฝั่งฝ่ายแค้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้หากมีการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ไม่ดันทุรัง
อ่า
ไม่ดันทุรังเหมือนกรณีของคุณพิชิตชื่นบาน
อ่า
กรณีของคุณพิชิตชื่นบานเป็นบทเรียน
ครับ
ทำให้หลายครั้งนี้ อย่างเช่นคนที่จะเป็นสายล่อฟ้าเป็น คนที่จะมาเป็นทำให้เกิดเงื่อนไขอย่างเช่นคุณชาดาไทเศษ
ครับ ถูกสกรีนหมด
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
ก็ยอมถอยออกไปเพื่อที่จะประคับประคอง
อ่า
รัฐบาลแพทองธารให้ไป
อ่า
ได้ยาวนานที่สุด
ครับคือถอยเพื่อไปต่อก็ถูกพูดถึงกันเยอะใช่ไหมพี่สันว่าแบบคือไม่ต้องมุทะลุมากมันยังมีเวลายัง
ครับ ครับ ครับ
มีจังหวะให้ถกเถียงแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้
ครับ ครับ
ก็ถอยในจังหวะนี้ก็ถือว่าเหมาะสม
ไอการเมือง
มันจะได้ ปล่อยเผือกร้อนจากมือไปบ้าง
ไอการเมืองเนี่ยมันไม่มีใครอยากสูญเสียอำนาจที่มีอยู่ต้องประคับประคองให้นานที่สุดเพื่อภารกิจหลักภารกิจรองมันมีหลายภารกิจมันมีหลาย section ฉะนั้นหากไม่อยากเสี่ยง
ครับ ให้นานที่สุด ครับ อืม อ่าอ่า อ่า
ก็ไม่ต้อง ไม่ไปทำผิด
อย่าไปดันทุลังอ่ะ
หรือว่า ขัดกับรัฐธรรมนูญทีนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่าเรา play safe ตัวเองได้
ครับ
ไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ
อ่า
ให้เกิดเงื่อนไขใหม่อีกมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไปสู่จุดนั้น
อ่า อ่า ครับคือบางคนก็บอกว่าจริยธรรมสำหรับนักการเมืองเนี่ย
ครับ
มันกว้างเกินเปิดโอกาสให้ตีความแล้วก็กลั่นแกล้งกันทางการเมืองได้
ครับ
ไม่ได้มีมาตรฐานชัดเจนแต่ผมมองว่า บรรทัดฐานมันก็มีใช่ไหมครับพี่สันคือลองดูจาก
ครับ
กรณีที่ศาลวินิจฉัยก็ได้
อ่า
แล้วก็อย่าไปทำตามสิ ใช่ไหมครับกรณีที่
<laughs> อ่า
ถูกร้องกันอยู่
ครับ
องค์กรอิสระกำลังพิจารณากันอยู่
ครับ
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
อืม
ก็อย่าไปทำสิ
อืม
คือผมคิดว่าบทบัญญัติเรื่องจริยธรรมมันค่อนข้างชัดนะ
ครับ ครับ
คอนเซปต์ก็คือคนมีอำนาจอย่าใช้อำนาจเพื่อตัวเองหรือเอื้อผู้อื่นหรือทำอะไรที่มันขัดกับสิ่งที่ควรจะเป็นน่ะก็จบ
อันนั้นเป็นโจทย์ที่ต้องทำตามข้อกฎหมายทำตามรัฐธรรมนูญแต่ทีนี้เนี่ยพี่แม็กพอเป็นการขับเคลื่อนของอย่างที่เรารู้กันพอเป็นการขับเคลื่อนของสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
มันแปลกนะผมก็มองแปลกนะคนก็มักจะมองว่าอาจจะมีข้อเสนออะไรเพื่อต่อรองหรือเปล่ามีสิ่งอื่นสิ่งใดเพื่อจะนำไปสู่จุดหมายของสีน้ำเงินหรือเปล่า
หรือมีกรณี
อ่า
ที่สุ่มเสี่ยงจะถูกพิจารณาหรือหยิบยกมาพิจารณาหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าสสนักการเมืองหลายคนก็
อ่า ครับ
โดนเรื่องจริยธรรมความประพฤติอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็คุณช่อพนิกา
ครับ
อย่างคุณปรินา
ครับ
ถือครองที่ดินภปท5อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ชัดเจนอะไรที่มันมีบรรทัดฐานอยู่แล้วก็อย่าไปทำ
อ่า ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับนักการเมืองใช่ไหมครับ
อ่า
คุณอนุทินวันนั้นบอกว่าอะไร จริยธรรมเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิต way of life
อ่า
ถ้าไม่อยากถูกตรวจสอบกลับไปทำธุรกิจที่บ้านก็พูดถูก
อ่า
พูดถูก
ถูกต้อง นักการเมืองการเข้ามาเป็นนักการเมืองก็ต้องพร้อมที่จะโดนตรวจสอบคนอยู่ในที่แจ้งคนเป็นคนบุคคลสาธารณะพี่แม็ก
ครับ ครับ
หากจะมาโดนตรวจสอบแล้วก็ร้องโอดอวยเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่คุณอนุทินบอกอยู่บ้านดีกว่า
แต่ช่วงนี้ก็เข้าใจหลายคนนะอาจจะเสียวไส้พี่ซันเพราะว่า
ครับ
นักร้องเพียบเลย
ครับ
ร้องแทบจะเช้าเย็นอะ
ครับนักร้องมีสังกัดไหม
สาดกระสุนแบบ เอาอาจจะสังกัดอิสระแต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่ง
อิสระ
คือโอ้โหแบบร้องแบบกราดกระสุนอ่ะพี่ซัน
<laughs> ครับ
แล้วสมมติถ้าพลาดโดนมานัดหนึ่งเข้าจุดสำคัญอ้าว เรียบร้อยเหมือนกันนะ
เรียบร้อยได้เหมือนกัน
นักการเมืองก็เลยกลัว
ก็เลยกลัวแล้วก็อยากจะแก้ทีนี้ เก็บเรื่องกลัวซะ มา เดินหน้าเพื่อที่จะให้เกิดความ smooth ของตัวเองดีกว่า
ก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนก็จับตาเหมือนกันพี่ซันเมื่อกี้เราเกริ่นไปเรื่อง
ครับ
น้ำท่วมใช่ไหมครับท่านนายกก็ย้ำชัดเจนมาตลอดว่าต้องเร่งเยียวยาแต่ก็ต้องระวังนะพี่ซันในอดีตเนี่ยสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
อ่า ครับ อ่า
ก็ถูกร้องต่อปปชนะกรณีเยียวยาผู้ชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปี
ครับ
48 ถึง 53 อ่ะ
ครับ
ไม่มีอำนาจไปเยียวยาแล้วก็ไม่มีกฎหมายรองรับก็โดนร้องกันอยู่ตอนนั้นแต่สุดท้ายก็ตีตกไปไม่ได้ชี้มูลความผิดอะไรอันนี้ก็ต้องระวังนะคือบางทีนายกสั่งเร่งมากๆเนี่ย
ครับ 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 <laughs> แล้วต้อง ทำอะไรนี่ต้องระวังทุกอย่างนะ
โอ้ระวัง
ต้องระวังทุกอย่างข้อกฎหมายอะไรต่างๆที่จะเปิดช่อง
ครับ
การเยียวยาเนี่ยมันก็จะมี ข้อกฎหมายการใช้งบกลาง
มีขั้นตอน ครับ
การใช้งบของจังหวัดซึ่ง มีอยู่แล้ว ก็ต้องระมัดระวังพอสมควร
ใช่ใช่
ถึงแม้จะเป็นงบที่มีตามกฎหมายอยู่แล้วงบกลางเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีในการที่จะดึงขึ้นมาเพื่อเยียวยาใน เร่งใช้เร่งด่วนแต่อย่าประมาททีมนักร้อง
เหตุฉุกเฉินเร่ง คือทุกอย่างมันมีขั้นตอนกฎหมายใช่ไหมพี่ซันสมมติถ้าลัดขั้นตอนเอารวดเร็วอย่างเดียวตามนายกบัญชาตามนายกสั่งเนี่ย
ครับ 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 เพราะตอนนี้พี่แม็ก
สุ่มเสี่ยง
ผมเห็นดูข่าวหลายข่าวเนี่ย บรรดารัฐมนตรีทุกคนเนี่ยหลายๆคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
นายกเร่งนายกรีบ
ครับ
เยียวยาระวังนะ ระวังทีมนักร้องให้ดีนะ
ครับข้าราชการก็ต้องรัดกุมให้กับฝ่ายบริหารด้วยนะ
ครับ ครับ
คือรัดขั้นตอนขึ้นมาแล้วโดนร้องขึ้นมาโอ้โหเป็นเรื่องนะถึงแม้ว่าอย่างที่พี่ซันบอก
ครับ
รัฐบาลจะมีอำนาจในการเยียวยาก็ตามแต่ถ้ามันไม่ถูกต้องตามขั้นตอนก็
ครับ
หนาวนะ
แน่นอนว่ามันเป็นการช่วยเหลือประชาชนประชาชนได้ประโยชน์แต่ในเรื่องของมิติทางการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งก็เฝ้า
ครับ
รอให้รัฐบาลพลาดฉะนั้น ถ้ามีอะไรที่เปิดช่อง ก็เสี่ยง
เสี่ยงจริงๆอย่างที่บอกว่า นายกแพทองธารเนี่ยคือเหมือนเป็นไข่ในหินเลยแหละ
ครับ
พี่ซันเห็นไหมเวลาให้สัมภาษณ์สื่อหรือว่าตอบคำถามสื่อก็จะมีรองนายกโดยเฉพาะจาก เพื่อไทยประกบข้างตลอด
ไม่
เพื่อ support ข้อมูลหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไป
การสัมภาษณ์ก็เรื่องหนึ่งนะการประชุมก็เช่นกันพี่แม็กก็จะมี บรรดารองนายกที่ผ่านสนามการเมืองมาอย่างยาวนานอย่างเช่นหมอมิ้ง
ครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็จะคอยที่จะบีบให้กับนายกอยู่ตลอดเวลา
ครับ คือด้วยความที่ท่านนายกยังใหม่ต้องยอมรับว่าใหม่แต่ถามว่าตั้งใจไหมเราก็คงเห็นกันอยู่
ครับ
คือความใหม่เนี่ยมันต้องเรียนรู้ กฎระเบียบ
ครับ
การบริหารราชการอะไรต่างๆซึ่งแต่ละกระทรวงมันมีรายละเอียดแตกต่างกันไปหมดพี่ซันตรงเนี้ย ต้องเร่งเลยนะต้องเร่งทำความเข้าใจแล้วก็
ครับ
ต้องเขาเรียกว่าอะไรมันจะได้ไม่พลาดอ่ะตรงนี้ก็สำคัญสำหรับท่านนายกนะ
ได้ครับ